มื้อนั้นนะ มาถ่ายลุงเอละได้หลาย จะบ่มา พี่น้องฝนตกเมื่อคืนนี่แห้งๆเบิดคืนน้ำ เขาไล่เขาหน้ายะผมนะเด้
แรกว่าอยู่ไฟคุยว่า
ตึกสะดุปลาซิว มาหล่อสื่อป่าได้ ให้มันย่างบ่เนาะ เหมาะ เขาจะให้มันย่างบ่
ถ้าไปสอบ
ถ้าไปสอก เขาจะตึกสะดุพี่น้อง เบิ่งแน่ ปลาคอใหญ่
ตกนะน้อยมึง
ปลาแล้ว
ไปกูไปเอ้
เสียเงินในล่าเลยพี่น้องเอ้ย
ย กูว่าแล้วมันสิไปมันสิไป
มันจะไปทาง
มันแห้งไหวได้ผ่าน
พี่น้องปลาคอไปเฮ็ดปลาคอแล้วไปเดี๋ยวนี้นะ เท่าไหร่วะ
เนี่ยต้องช่วงยาวหลักขาดกดมาแล้วขอดเนาะ
ได้เสียเงินให้ล่าแล้วปลาคอแล้วไปตัวใหญ่
ตัวละแสนโล
เขาสิว่าคิดปากวันนี้เลย
บ่คอกันไป
<laughs> คือว่าจับอันนี้ได้อยู่แล้ว
โอ้ยมือ
มันไปไวๆเนาะ
บ่ไอ้คิมมาใครนี่
ขายเด่นออก
บ่ใครแล้วว่าบ่ตกน้องน้ำ
บ่คูบเอาคือว่าอันนี้แล้วไปไวๆเนาะ นะแต่ว่าเราได้ลายได้หญ้าเผา
อย่ามาตกน้อง เออแล้วมาแต่สะ ระยะมาตกน้องหนาวก็ไม่แห้งแล้วก็ไปลงไปเอาคนได้ตกน้องหนาว
แต่ว่าบ่ถือ โอ้ยบ่แห้งดอก บ่เลิกนะนี่
มันอยู่บ้านเก่าพี่นะ
ได้อยู่บ่ ในบ่อนั่นน้องเอเราอยู่นะถือบ่ก็จะอยู่นะบ้านนี่
ฮะ เออบอลก็จะเอาค่ะ บอลก็จะเอา ว่าแล้วก็อยู่ในหันแหล้ว
เออลุงเออยู่มื้อนั้นนั่นเหรอ
สิเต็มพอแล้ว
ข่อยมาถ่ายล่ะอยู่ของอะไรไง ทำของเจ้าเนี่ยบ่จัก
แล้วมาแต่เช้า
ปลาคอหน่อยปลาคอใหญ่แล้วไป ถือสะดุ้งตัวนี้บ่ พี่น้องมาซื้อปลาแล้วเฮ็ดปลาแล้วไป <laughs> บ่ได้กินปลาคอใหญ่
มี
ตลก
ตลกแห้งเนาะ มาอยู่พี่นะ
ขอยก็จะสิตกน้ำหั่นนะ
อย่าตัวตกหนักแล้วอ่ะ มันเหล่า หันแล้วผมมาเลย
เอออยู่วันนั้นแหละถือบอลมือนั้น ทอเลิกๆนะนี่เนาะ เต็มขั้น บ่าย2 โมง2 โมงตรง
มี
กับบาถือบาบ่ถือหั่นแหละ
กะซอง อากะ2 โมง
มึงบ่ได้มาแต่เช้า งามแฮง บาดหลายๆ
กูสิเมื่อแล้วบ่
เขาเจ้าอยู่
มาสรุปหน่อยมานะมาตึกน่ะ เออ มาสรุปหน่อยมาตึก
นี่ บ่นะเขาจะใส่ตรงอยู่บ่นี่นะ
บ่
เบิดท่าเลยใส่เนาะ ปลาคอใหญ่ปลาคอน้อยมีเบิดพี่น้อง
ได้อยู่ บอกมันมา
ได้อยู่เต็มของ ได้หักเต็มของ
โลกใหม่ก็ยัง
ตกน้องสะพังเต็มน้ำนะ มาเบิ่งทางนี้ดอก เลยเอาใส่ถุงให้ข่อยเด้อ มาซื้อปลาให้คุณแม่ไปมุก ได้อยู่บ่
อยู่แล้ว
ฮะ
จะไปซื้อ
จะมาซิวกันแหละ มื้อนั้นถือๆนี่เขาจะมาอยู่ มื้อพ้นตกมื้อนั้น มีปลาใหญ่อยู่บ่ ใส่กระตา ปลาซิว เขาจะกระเยอะทาง
ลูกนั่นโชคได้นอกอะไรมันหนัก
มันถือค่าคักหน่อยนะ บนป่ามาสน
กี่โมงนะ
ฮะ
จะโมง
2 โมง 2 โมงตรงเลย เบิ่งมาหัน
วันนี้วิ่งเข้ามาสื่อ
เขาจะเอามาตึกป่าใหญ่อยู่บ่
จ้าพ่อแม่แล้ว
บางสาวก็เห็นหลายอยู่
เสียนมาถือก็เดี๋ยวเราก็เมื่อ คุณก็เดือน กิโล
ปลาคอหน่อยพี่น้อง มวนมวน ຮ້ອນແຮງ. ກາງບ້ານຍາງເລີຍເນາະ ໃກ້ໆກັນ ບ່ອນເກົ່າ ບ່ອນມາຖ່າຍມື້ນັ້ນຫັ້ນແຫຼະ. ປາລູກຄອກແລ້ວເນາະ ເຂົາຈະເອີ້ນເນາະ ຕົວແດງໆ.
ໂອ້ໂຫ ເຮົາໂຕນ້ອຍ.
ປາຄໍ່ນ້ອຍບ້ານເຮົາ. ໃສ່ໃຫຍ່ໃສ່ກາງ. ບ່ອນນີ້ຖືກໆ ມື້ນັ້ນເຂົາເຈົ້າມາຢູ່ກໍໄດ້ຫຼາຍໆ.
ຝົນຊິຕົກອີກບໍ່ຈັກ ແຕ່ບໍ່ຖືກປາ.
ໝົກແຊບ. ປາ ໄມ້ແຕກ ກຳໜຶ່ງ ສອງກຳ. ຖືຄູ່ບາດ ບາດນ້ອຍ ບາດຫຼາຍ.
ຕິດຕາມມາສາຍ
<laughs> ບັນຍາກາດໂຄດດີເລີຍ ແຕ່ວ່າອ້າວເນາະ ຝົນຕົກແລ້ວ.
ມັນຊິຕົກອີກບໍ່?
ມັນຮ້ອນ ຕົກເບິດຄືນ ມື້ຄືນນີ້ແຕ່ບ່າຍ
ມັນບໍ່ໜ້າຈັ່ງຫຼາຍ
ເບິດເຊົ້າກັນ ຈົນຮອດສວຍ ຕົກກະໂພດດອກ ນ້ຳຫຼາຍໆ.
ຖ້ວມເລີຍ ບໍ່ໄດ້ນ້ຳມາເລີຍ.
ມາຫຼາຍນະ. ເບິ່ງລະຕິກ່ອນ ໄດ້ຄູ່ບາດໄດ້ພີ່ນ້ອງ <laughs> ຖືຄູ່ບາດ ປາຊິວ. ເດ້ ບາດແຕກຈາກໂລດ ກະສະອອນ.
พี่น้อง บอนเก่าบอนมาถ่ายมื้อนั้นเนาะ น้ำหลายๆหลายกว่าเก่า เพราะว่าฝนตกแห้งค่ะอีหลี ข้าวก็ข้าวหว่านเด้ เขาจะหว่านเอา หว่านเอาคูปีนี่ เอาเท่าใดวะเจ้าขายเท่าใดขึ้นน่ะ บ่
ทุกอย่าง
ขายเท่าใดขึ้นน่ะ
หมูก็20 30
เออ
มันสิบ่เฮียดอกที่
จักแหละ ถามแล้วก่อนได้ว่าขายเท่าใดขึ้น
เท่าใด 20,000บ่หรือ30,000
30ก็ได้ 50 บาทบ่ฮอด
<laughs>
บ่มีถุงใส่พี่น้องเก็บถุงมาใส่เนาะ
เอาแล้วไปเลยนะ
อ้าปลาคอน้อย
เอาความมันขาด
เอาเลย ข้อยก็จับปลาบ่เป็นวันนี้อะ ซื้อปลามาให้แม่อันหมกก่อน
เด้อแม่จะออกห้องแล้วเนาะ
บ่เราเบิ่งอยู่
มันเมื่อยแหละเดี๋ยวทุกอย่างก็ลูกบาด
แป๊บนึง เออปลามาหั่นล่ะ <laughs> เสีย เก็บเอาให้มันเบิดได้เนี่ย พี่น้องซื้อปลา หลายเอามาหมก ปลาใหม่ๆสดๆเด้ออยู่แคมทาง เฮ็ดปลาคอแล้วตกน้ำขึ้นยังออกบ่ทันเนาะไปไวๆ นี่ ปลาคอ ข้อยก็อยากเปิดอยากขายได้เฮ็ดอะ <laughs> คือเป็นแต่สะอ่อนแท้บัดนี้พี่น้องเนี่ยถุงก็ขาด บ่ได้ตั้งใจเด้ ว่าสิถ้าเขาจะได้ได้ซื้อมาเลยถ้าเขาจะขายค่ะ โทรศัพท์ตกน้ำสิเอาอีกแล้ว
เออคนเดียว
ข้อยน่ะเกือบตกน้ำว่าหั่นนะ30อะ เอาไปค่ะ40โลด
ขอบใจเด้อ
เฮ็ดปลาแล้วหายแล้วว่าบ่เอา เพื่อเขาเจ้าสิได้ตัวหนึ่งนะพี่น้อง
เก็บมา
บ่มาขายของแล้วมันเต้นออกหั้นนะ
ติดเอาเขาลอยจกไปเลย
เบิ่งในของคือบ่ตัวใหญ่นะออกมาว่าตัวใหญ่นะ
เดี๋ยวผู้เฮียดอก
ปลาไปหั่นล่ะ ข้อยก็สิเมื่อแล้วอย่ามันเน่า
ใส่กระตาโลดเออ
พี่น้อง แต่สะออด ถ่ายคลิปให้เบิ่งว่าสิบ่ถ่ายแล้ว ป่าก็จะถือแต่สาวยังถือเนาะ ก็สิไปซื้อสะดุ้งน้อยมาตึกบ่วะ ให้แม่เฮ็ดให้ก็
นั่น
ซื้อเท่าไรสะดุ้งนะ
โอ้ยซื้อแตงเครื่องซื้อตั้งแต่17,000
17,000ไปนะ
เออตะกี้อีหุ่น
ว่ามันขาดเลย
เดี๋ยวนี้มันบ่เห็นมันมาขายเวียดน่ะ
เฮือนสามีบ่มีบ่
นี่ มันมีหลาย
อ่ะอยู่ในเมืองเลยเนาะ
ซื้อน้ำเวียด
เบิ่งพี่น้องถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศ แบตกับเบิดละ เอารถมาจอดในแคมทางนี่ ยาเผาแห่งใดหลายยาเผานะ
ก็มาแต่ฝนตกเอง แต่ฝนตกแห้งมันก็มามันจะได้
ไปเห็นนี่อยากกลับมาบ้านโลด เบิ่งน้ำก็สะอาดสะอาด ไหลแห้ง ปลาลูกคอก บ้านเฮาเอิ้นปลาคอน้อย ไทยแม่สองเขาจะอยู่เนาะสองคนไทยบ้านเฮาสองคนเขาจะเมื่อแล้วเนาะ สะดุ้งปลาใหญ่ก็มีพี่น้องตึกเอาปลาบอกปลานี่เนาะ แต่ว่าสะดุ้งใหญ่มาตึกมันก็บ่ได้แหละปลามันก็หลุดออก <laughs> ไปหาซื้อสะดุ้งมาก่อน พอได้ตึก จะว่าตรงป่าสิได้อยู่บ่
รู้ก็ได้ ตอนน้ำมันแห้งนะก็ได้สิได้กันได้มาตู
มื้อหน้ามาตรงก่อน
วัน
พี่น้อง บ้านในหันแล้วก็ซื้อบาทหลายๆ
เด็กแม่
แต่สอน ฝนตกอีกก่อนสิเอามาลองมาตรง ขอคิดว่าบ่ได้แต่กระตรงปลาซิวได้เยอะเนาะ
แต่ปลาซิวแล้วมันลงมา
เคยตรงตะกี้นะ ขาโรงเรียนมาตรงป่า <laughs> น้ำไหลแห้งนะ ถ้าฝนตกอีกสิมาก็ได้ปลามาให้แม่ยายเลี้ยงแหละ ปลาซิว พี่น้องเขาจะตึกสะดุ้งเครื่อง <laughs> เครื่องของแหละของใหญ่นะเนี่ย
ป่าอย่าเอ้ยบ่า
ก็สะอ่อนเนาะ
ขาย60,000นะแต่ว่า
มือนั่นก็ตึก เขาจะเมื่อมาแหละแต่ว่ายังถืออยู่ได้แหละเดี๋ยวนี้เนาะแต่สิเอาเต็มของใหญ่นะ
ของเมื่อ กินผัก
ทางนั้นละถือ
บ่ถือ
จะมาทางใดจะตื้อทางใดซะ
ถ้ามีตึกนะบอลนึงอ่ะนะ แต่บอลเขาจะมาเขาจะมาอยู่
แคมทาง
อาหารมันถือกระปากโต
ถือเขาแล้ว
อยู่ในหันได้อย่างไรได้
แต่สาวๆฝนตกแห้งเมื่อคืนนี่นะ
โอ้
เต็มของละ
อ่านแล้ว กินข้าว
ก็จะกระตื้อทางในน้ำเต็ม สบายดีเด้อพี่น้อง ไปซื้อปลาพี่น้องเห็ดปลาคอจะไปแล้วบอกเอาเงินนำตัวเอาเงินถิ่มมาเลย บ่ไปได้ตั้งใจแหนไป
จักผ่านให้ละ
ไปขายของ
จักผ่านให้ล่ะ
ไปแล้วซื้อฟัน ปลาคอใหญ่ไปขายของออกไปแล้วเบิ่ง ห้องอย่างกับไปนี่ได้ห้องไปตั้งใจไปซื้อปลาเนาะเขาจะได้หลายหลายกว่าหลายกว่าหมู่น่ะ
ได้จมหายน้ำดังจังน่ะ
บ่ แม่ผม แม่หมูพี่น้อง
เฮ้ยปลาเค็งเอามาให้ข่อยเด้อ
มีปลาคอแล้วเนาะค่ะ
เอาปลาเค็งให้ข่อย
อีเมสิมก
สิไปตึก
มุกใส่ใบตองหรือใส่พี่แม่ ทำสีกินมาเนี่ย
โอ้ปลาลูกขอก็มีนะ
ก็มีแล้วมีปลาลูกคอปลาคอเนาะ
ปลาพี่น้อง
เบิ่งดู กุ้งก็มี ปลานิลปลาสดๆ นะ
แบ่งให้ซะย่องมกนี่นะ
เต็ม ซื้อเอาไว้แพงแล้วพี่น้อง30 20 พันขึ้น เป็นเงินบาทกะ40 บาท 75 75 35 40 บาท
งาบ
30 พันแม่นบอกว่า40 บาทหรือ50 บาทในลายบุคอยถือไปได้พี่น้อง
เบียร์
อืม
สี่พัน
เมสกีไปมุก มุกต่างเทามุกใส่หมอหรือมุกใส่ใบตองวะ ถาก็จะเอิญมุกใส่ใบตองนะพี่น้อง ข่าง อันต่างเทาไว้เนาะต่างอันในเตาไผ่ข่างไว้มันก็หอมมัน ใส่ปลาอีตูมหอมปลาลูกขอกได้นะ
เอามาเลยสิไปตึกใส่เบส
บ่ปานสิไปใส่เบสบอกฝนตกขึ้นนี่แห้งแห้งสักขาย อ้าวแม่ ไปซื้อมา น้องอีแม่ไว้ให้จมุก ไปซิวพี่น้องเมื่อคืนนี่พ้นโต๊ะแหดตั้งแต่ตี 1บ่ายโมงคืนนี่ตกอู้พี่น้องแห้งๆ ห้ากับสีเศร้า แต่ว่าสิโต๊ะมาอีกแต่มันเอาเนาะ คลิปนี้กับสิพาว่าสมีเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อถ่ายบรรยากาศ เดี๋ยวยามนี่นะพี่น้องหาปูหาปลามีแต่ปูแต่ปลาได้เพราะว่ายามฝนเนาะไป เอาไปให้คุณแม่หมกเลย แบ่งให้ซอไข่นำพี่น้องอีแม่ยาเลือกเพิ่นว่ากินบ่หมด
เออมุกหลายอันมีเรื่องกับมุกแหละมุกหนึ่งให้พี่น้อง
จะเอามาซะ
อัน เอาโต๊ะน้ำมาแล้ว
ซื้อแยงไว้แล้วเด้อกับนี่สิไปตึก <laughs> ตึกบ่เป็น
อู้ ไปเลยพี่ไปเลย
พอแล้ว เป็นเพียง
โอ้โห
ทิ่มได้โลด ใส่เกลือเป็กนัว บ่เค็มบ่แม่
บ่หางมันสีปุกๆแน่น้อยหนึ่ง
เค็มบ่ได้กินได้
รสจัดน้อยหนึ่ง
อือหือ ใส่เบิดบ่แม่
ใส่มันหอม
พี่น้อง พอละ พี่น้องใส่หัวไชไคร้นั่นเห็นไหม มีสมลิมูมผักนางตูผักอีตูแล้วก็มักพริกดิบเนาะแล้วก็หัวไชไคร้
หมกป่าเด้อพี่น้องมาเด้อ
แต่ว่าใส่เป็นหนัวแล้ว
แซ่บๆเลยพี่น้อง โอ้
ปลาใหม่ๆอ่ะ
ป้าบายเขาเนาะ
ปลาคอหน่อยก็ได้
เขากับเขาใหม่
เปลี่ยนละ อย่างละ ให้คุณแม่มุกเลย เอาแม่ มุกปลา เปียด่าหมดได้ด่า พ่อเลยแม่เกลือให้ร้ายนะพี่น้อง ตลกแห่งเลย
โอ้ป่าหลายแฮะ
ร้ายเพีย เห็นอยู่บ่พี่น้องแม่เลี้ยงใส่เข้มเข้ม
ป่าหลายได้พี่น้องนี่ โอ้ย ปลาคอ
<laughs> ไม่ บ่ได้เลือกเด้
พี่น้องปลาคอ
มามีแต่ล้างน้ำสองสามน้ำ
เป็นปลาคอหน่อย
ปลาคอน้อยพี่น้องเอ้ย สะดา
ให้สองมุกบ่แม่
นี่ปลาคอ ปลาดุก
ขนาดนี้เอาไปให้ซอไข่มุกน้ำเลยจ้ะเพิ่นว่าเพิ่นกินบ่เบิดซื้อมาหลาย
30
ก็หลายแล้วสำนี้ก็อย่านั่งตึกจน เจ็บแอวนะพี่น้องเนาะ
มีเรือปลาสะดุ้งไว้หน้าแฮะ จะทิมมา
เดี๋ยวสะดุ้งก็สะดุ้งใหญ่อันนั้นอันนี้สะดุ้งน้อย
สะดุ้ง สะดุ้งปลาซิว
17,000จะซื้อตะกี้เขาเราอะ
บ่
ซื้อน้ำเบียด
ในหาตาก็มีมั่งพี่ สะดุ้งปลาซิว
มุกได้บ่มันใหญ่โพดจังแม่
มาเด้อพี่น้องเด้อพาอยากบายเขานี่
ไปซ้อมมุกเลย
สองหมู
ขายมุกละ100ผู้ใดอยากสั่งได้เด้อสิไปซื้อมามุกให้กิน แค่สามมุกนะแม่
ไม่ต้องบ่พอเนาะ
ป้านจีเอาไปตองให้แม่เลยนะ
ป่า
ป้าน จีเอาไปตองให้แม่เลยนะฮะ
ตัวเรื่องจะใส่ตัวหนึ่งแหละบ่ป่าน
บ่ต้องพอดีนะห้ามเยอะนะ บ่ต้องพอดีนี่ เด้ทั่วน่ะ
มาแม่
ทำไมยังเตะอยู่ละ
เออให้มันนี่
ห้าม พูนทางนางห้องพอดี
มุกมุกมุก
ไปสอนไหม
ไปตึก ที่โตคือบ่ไปอันนี้
อันมุดได้ได้หั่นน่ะ มันเอาไผ่อ่ะติดๆ ตัวนั้น
พูดหาม งานไปถ้าโกกดอกไม้
เยอะตัวคิ้วๆ น่ะ
พี่น้องได้สองมุกใหญ่ นี่
อ้าว ไปตั้งคิ้ว
นี่พี่น้อง
ใช่ อ้าว ไปนี่ไป
พี่น้อง สามมุกหน่อยเนาะ มุกที่สามกำลังไปเอาใบตอง นี่มุกใส่ใบตองตั้งเตา ตั้งเตาไฟ หอมๆ บ่าวปานเพิ่นสิไปตึกเบ็ดพี่น้องเอ้ย น้ำมาหลายๆ ไผอยากควันแน่เนาะ หากระดัง